สวัสดีค่ะ สวัสดี ยามเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพามาอัปเดตแปลงผักสลัดนะคะ ที่เราเคยลงคลิปไปเมื่อเก้าวันที่แล้วนะคะ ผักสลัดของเราก็กำลังที่จะ กำลังโตนะคะ เมื่อเก้าวันที่แล้วแหวนเคยทำคลิปวิดีโอปลูกผักสลัด บริเวณนี้ไปนะคะ แหวนเคย นำเสนอเมื่อเก้าวันที่แล้วก็คือวิธีการขุดดินปรุงดินแล้วก็วิธีการปลูกนะคะ แล้วก็รดน้ำก่อนปลูก ผักสลัดของเราหลังจากที่ปลูกได้เก้าวันนะคะ ผักก็เริ่มงามแล้วนะคะ ผักเริ่มเขียวแล้ว แปลงนี้แหวนก็จะใส่ปุ๋ยไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ปุ๋ยที่แหวนใช้ก็คือ ทางสวนของเราก็จะใช้เป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ ปุ๋ยเม็ดนะคะ แต่ว่าฉีดฉีดปุ๋ยทางใบไปสองรอบนะคะ ปุ๋ยเม็ดหนึ่งรอบ ปุ๋ยทางใบก็จะเรียกว่าปุ๋ยปุ๋ยน้ำปุ๋ยทางใบเออหรือว่าฮอร์โมนนะคะแหวนก็จะฉีดไปสองรอบแล้วนะคะ ผักของเราอายุเก้าวันนะคะ ก็เริ่มงามนะคะ วิธีการดูแลแหวนก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ช่วงเช้าก็จะรดตอนเช้านะคะ เพื่อที่จะล้างน้ำค้างนะคะ น้ำค้างแบบนี้นะคะ นี่น้ำค้าง ตอนเช้าเราจะรดนะคะ เพราะว่า เราจะล้างน้ำค้างออก เพราะว่าถ้าเราไม่รดน้ำตอนเช้านะคะ หรือว่าปล่อยให้น้ำค้างแห้งติดใบไปนะคะ ผักของเราก็อาจจะเป็นโรคราน้ำค้างราสนิมได้นะคะ ช่วงเช้าเราก็จะรดแต่เช้าหน่อยเพื่อที่จะล้างออก ช่วงเย็นแหวนก็จะไม่รดเย็นมากนะคะ ก็จะรดประมาณบ่ายสามก็จะเริ่มรดผักแล้ว เพราะว่าถ้ารดเย็นมากเกินไปนะคะ น้ำที่เกาะใบผักหรือว่าที่อยู่บนดินนะคะ ถ้ามีมากเกินไปความชื้นมากเกินไปนะคะ ผักของเราอาจจะเป็นเชื้อราหรือว่าเปื่อยได้นะคะ เพราะ ระยะเวลาที่ดีในการรดผักสลัดนะคะ ก็จะเป็นช่วงประมาณบ่ายสามนะคะ รดแล้วกว่าจะค่ำกว่าจะเย็นนะคะ ผัก ก็จะ น้ำที่เกาะตามใบผักนะคะ ก็จะแห้งระเหยไป ไม่ทำให้เป็นเชื้อราง่ายนะคะ ผักของเราที่ปลูกวันนั้นก็จะมีสี่แปลงนะคะ อันนี้จะเป็นผักคอสนะคะ ไม่ใช่เบบี้คอสนะคะ คอสจะใบใหญ่ ใบยาวใบใหญ่ต้นใหญ่กว่าเบบี้คอสนะคะ เบบี้คอสเขาจะต้นเล็กๆกระทัดรัดนะคะ จะเป็นห่อแบบน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนข้างๆฝั่งนี้นะคะ ผักของเรามีแต่หญ้าเลย ไม่มีเวลาทำรุ่นผักเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แหวงก็ ไปตลาดทุกวันเลยนะคะ ก็จะพยายามช่วงเช้าก็จะพยายามถอนหญ้าบ้างกำจัดวัชพืชนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะตาเล็กก็กำลังไดหญ้าออกจากแปลงสาระแหน่เมื่อปีที่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สาระแหน่แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงปีที่แล้วนะคะแหวนก็จะย้ายกล้าออก มันมีแต่หญ้านะคะก็จะมีสาระแหน่ปนมานิดๆหน่อยๆนะคะเราก็จะขุดย้ายออกไปปลูกแปลงใหม่นะคะ แต่ตาเล็กก็จะขุดแปลงปลูกผักชนิดอื่นแทนนะคะนี่ก็จะเป็นสาระแหน่ที่ตาเล็ก ขุดออกนะคะเราจะเอาไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นผักสลัดที่แหวนเคยลงคลิปเมื่อหกวันที่แล้วนะคะต้นจะยังไม่โตเท่าด้านหน้าที่แหวนถ่ายเมื่อกี้นะคะ ทางนู้นจะโตกว่าเพราะว่าปลูกก่อน ทางนี้ปลูกได้หกวันกับวันนี้นะคะ ก็จะมี เอ่อ Red Cos แล้วก็ Green Oak Red Oak นะคะมีอยู่สามอย่างสองแปลงนี้หกวันนะคะ ปลูกได้หกวันแล้ว ผักกาดขาวปลีฝั่งทางนี้ก็จะปลูกได้ประมาณสิบสี่วันแล้วนะคะ สิบสี่วันแล้วหลังจากที่เราลงคลิปทำวิดีโอไป วิธีการปลูกการขุดการปรุงดินนะคะ พอย้ายกล้าลงดินได้สิบสี่วันแล้วนะคะผักของเขาเริ่มบางต้นบางกอเริ่มที่จะ ห่อแล้วนะคะ สองแปลงนี้ก็จะได้ขายช่วงปีใหม่พอดีนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะยังไม่ถึงสิบสี่วันนะคะอยู่ ฝั่งทางนี้ก็ได้ปลูกได้ประมาณสิบวันนะคะ ฝั่งทางทุ่งนานะคะ ใช้พื้นที่หน้า แล้งให้เป็นประโยชน์นะคะดีกว่าปล่อยทุ่งนาให้ว่างเปล่านะคะแหวนก็จะเอามาปลูกผักนะคะ ปลูกแบบผสมผสานปลูกแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะพอที่จะได้กินได้ขายนะคะเหลือจากกินเราก็จะเอามาขาย สองแปลงทางนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ ส่วนสองแปลงทางนู้นสีก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคะนั่นก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นผักชีลาวนะคะ ปลูกยังไม่งอกเลยนะคะ สังเกตดูผักที่ปลูกกับทุ่งนานะคะก็จะมี ต้นข้าวงอกปะปนมานะคะเดี๋ยวแบงก็จะมา ถอนหญ้าออกนะคะ วิธีการรดน้ำก็รดเช้าเย็นนะคะ เหมือนกับผักทั่วๆไปนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวนะคะหนอนก็จะกินใบหมดเลยนะคะไม่ค่อยมีใบนะคะ จะมีใบอยู่แค่ช่วงปลายนิดหน่อยนะคะด้านล่าง หนอนกินหมดเลยนะคะมีแต่ ใบจากรอยหนอนกินนะคะที่เป็นขาวๆอย่างนี้นะ แหวนก็จะปลูกประมาณสิบกว่าหลุมสิบกว่าต้นนะคะเอาไว้เก็บกินเองนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะ แต่ลูกเยอะมากเลยนะคะแหวนจะให้ดู ผลยาวๆเลย ยาวมาก ผักบุ้งตาเล็กก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อตอนเย็นนะคะแหวนไม่ได้ให้ถ่ายให้ดูตอนใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยยูเรียใส่ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ตาเล็กรดชุ่มมากจนข้างๆแปลงนะคะ แฉะมีน้ำขังเลย ถ้าเราไม่รดให้ชุ่มนะคะ ถ้าเม็ดปุ๋ยไม่ละลาย ผักของเราก็จะเปื่อยตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ปุ๋ยเม็ดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรไหนก็ตามนะคะ เราต้องรดน้ำให้ชุ่ม ให้เม็ดปุ๋ยละลายนะคะ ผักจะได้ไม่เปื่อยตายนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ แปลงก็ยาวไปนู่น แปลงมีแต่ยาวๆเลยนะคะ ผักสลัดก็กำลังที่จะงอกแล้วนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ผักสลัดแปลงนี้แหวนซื้อเมล็ดมาซองละสิบบาทนะคะ แหวนเลยหว่านลงดินเลยนะคะ แต่ถ้าสลัดพวก baby cos red oak green oak อันนั้นเม็ดเขาแพงมากนะคะ แหวนก็จะเพาะใส่กระบะแล้วก็ย้ายลงถาดหลุมนะคะ แบบนั้นจะเอามาหว่านกับดินแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาแพง อัตราการงอกก็มันก็เสี่ยงนะคะ แต่อันนี้ซองละสิบบาทได้เยอะนะคะ แล้วก็หว่านลงดินได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ตาเล็กก็จะหว่านแบบไม่หนามากนะคะ บางๆ เบี้ยเบี้ยผักก็จะไม่ค่อยหนามาก เพราะว่าแหวนจะไม่ย้ายกล้านะคะ แหวนก็จะให้อยู่กับแปลงแบบนี้เลยจนกว่าจะตัดนะคะ แต่ถ้ามันหนามากเกินไปเราก็จะย้ายกล้าไปปลูกอีกแปลงก็ได้นะคะ แต่ว่าแหวนกลัวไม่ทันปีใหม่นะคะ แหวนก็จะไม่ย้ายกล้านะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง ก็กำลังงอก กวางตุ้งจะได้สามแปลงนะคะ แปลงก็มีแต่ยาวๆไปนู่น สำหรับใครที่เข้ามารับชมวันนี้แหวนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ แหวนขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าจะไปตัดผักไปตลาดแล้วก็รดน้ำผักนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแหวนก็ขอขอบคุณค่ะ